นี่แหละคือธรรมชาติหน้าไร่หน้านาหน้าฟ้าหน้าฝนของบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็สิ บรรยากาศก็สิ เป็นแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปลายฝนแล้วนะครับเป็นปลายฝนเนาะนะครับอีกจักหน่อยก็อ่าเขาก็สิ อ่าออกรวงนะครับเนาะตอนนี้ก็กำลังตั้งท้อง นะครับก็สิเข้าสู่หน้าหนาวเนาะข้าวหอมมะลินะครับในทุ่งนาของลุงนี่นะครับเป็นข้าวหอมมะลิทั้งเบิดนะครับเป็นข้าวหอมมะลิทั้งเบิด ก็มาเก็บบรรยากาศยามเช้าๆสู่พี่สู่น้องนะครับเนาะผู้ใด ที่ไปทำงานอยู่ทางถิ่นต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพกรุงไทยเนาะครับเนาะบรรยากาศแบบนี้อาจสิห่างหายนะครับไปโดนตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็บ่ อ่าก็บ่ได้มา <laughs> ก็บ่ใครได้มาเยี่ยมมายาม นะครับบ้านก็บรรยากาศ ก็คือถึงแต่เป็นเด็กน้อยนะครับเนาะลุงก็ ถือว่า อ่า พวกมีโอกาส <laughs> ได้มาอยู่มาเฮ็ดกะยามนี่แหละหลังจากหกสิบปีไปแล้วเนาะครับเนาะแต่ก่อนก็คือหมู่นั่นแหละนะครับหาเงินหาทองนะครับตามภาษาคนหนุ่มเนาะนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวกันไปนะครับเนาะ บางเทื่อก็เฮาก็ รักอยู่ดอกนะครับรักอยู่ท้องไร่ท้องนานี่ นะครับแต่ความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างของพี่น้องลูกหลานแต่ละคนเนาะมันก็บ่คือกันเนาะบางคนก็บอกว่ายังบ่พร้อม นะครับ บางคนก็บอกว่ายังบ่พร้อมสิสิมาอยู่มีโอกาสก็สิมาอยู่คือกันกับลุงนี่แหละนะครับ ก็สิเป็นจังซี่แหละเนาะวิถีชีวิตอ่าบ้านเฮา นะครับวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะครับเนาะ อ่าคนภาคอีสานนี่เกิดมานะครับ ก็สิมีมูลมรดกนะครับโดยเฉพาะที่ดินนี่นะครับเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้า พุ่นละนะครับเนาะ ในหมู่บ้านหนึ่งนี่ก็สิมี อ่าที่ดินเป็นของเจ้าของที่เป็นมรดกตกทอดอยู่ นะครับอย่างบ่มีก็น้อยมากนะครับบางบ้านนี่อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางบ้านนี่ก็ลดก็นิดน้อยเนาะนะครับอันนี้ละ ก็คือข้อดีของคนภาคอีสานเนาะครับเนาะซึ่งสิมีอ่าที่ดินเป็นมรดกตกทอดนะครับคนบ้านนอกบ้านนาก็สิมีจังซี่ลุงก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศเช้าๆที่จริงลุงก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาถ่ายดอกเมื่อวานนี้ลุงอ่าไปใส่โตงใส่แพเขียวนะครับเนาะพอดีมันบ่ได้จักโตตอนแรกก็ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าสิถ่ายไอ้ <laughs> สิถ่ายปลาอวดพี่อวดน้องเนาะครับเนาะ <laughs> ว่าสิถ่ายปลาอวดพี่อวดน้องแต่ว่ามันบ่ได้จักโตก็เลยมาถ่ายทงไฮ่ทงนานี่แหละนะครับเนาะ ก็พี่น้องผู้ใดที่ อ่าชื่นชอบเนาะครับเนาะ อ่าพื้นที่แบบนี้ แต่ว่าพื้นที่แถวนี้มันก็สีเขียว <laughs> เฉพาะเฉพาะยามนี่แหละนะครับยามฝนยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละนะครับ แต่ว่าคันเป็นยาม แล้งนะครับมันก็บ่ได้เป็นสีนี่ดอก นะครับมันก็สิเป็นสีแดงๆ <laughs> สีเหลืองๆจักหน่อยเนาะบ่จักหน่อยดอกหลายเลยล่ะเบิดทงไร่ทงนานี่แหละนะครับ นี่ละวิถีชีวิตของบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะที่แปลงนี้ลุงบ่ได้ลุงบ่ได้เฮ็ดสวนเนาะมันอยู่ห่างบ้านแหน่จักหน่อย ที่แปลงนี้ก็สิบกว่าไร่เนาะเฮ็ดนาทั้งเบิดเลยนะครับอ่าที่ใกล้ๆบ้านตรงนั้นที่ลุงเฮ็ดสวน ตรงนั้นลุงก็เฮ็ดสวนทั้งเบิดเลยคือกันอ่าสิบอ่าสิบกว่าไร่คือกันเนาะแต่ว่าเฮ็ดอ่ามันยังบ่ทันเต็มดอกนะครับมันยังบ่ทันเต็มดอก เอ่อเหลืออีกนิดๆน้อยๆหลายลุงก็ปลูกกระพังไปเรื่อยๆเนาะลุงก็ปลูกกระพังไปเรื่อยๆยามมีโอกาสยาม อ่ามีเหือมีแห้งนะครับก็เฮ็ดอ่าเมื่อยก็เศร้าเนาะ ก็ดูแลอันเก่าแน่ปลูกกันใหม่แน่ นะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสเฒ่าแล้วเนาะเอาหลานแน่อยู่สวนแน่ <laughs> นั่นล่ะยามเช้านี่จักหน่อยก็ <laughs> ไปส่งหลานไปโรงเรียนเนาะยามมาอ่าบ่ายๆแน่ก็ <laughs> ไปรับหลานมีหลานหน่อยเนาะครับเนาะ นะครับก็ขอบคุณหลายๆมื้อนี้วันพุธเนาะครับเนาะวันพุธ <laughs> มาถ่ายท้องทุ่งนาสีเขียวให้พี่ให้น้องเบิ่ง สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีวันพุธสวัสดีทุกๆท่านนะครับเนาะก็อย่าลืม อ่าเป็นกำลังใจให้ลุงน้ำแน่โดยการกดไลค์นะครับผู้ใดบ่ท่านได้ติดตามก็ติดตามลุงไว้แน่นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ